นะคะ ลงดิน
วิวสวยสวยจ้า
ลงดินงานไว้ นะคะ
มาดูหมอลำระเบียบมาดูหมอลำระเบียบมาตะเวนจองหน้าร้าน
อร่อยแซ่บนะคะมาลองชิมกันได้ส้มตำก็แซ่บนะคะ หรือว่าจะเป็นลูกชิ้นปิ้งน้ำจิ้มรสเด็ดรสแซ่บนะคะ มีเครื่องดื่มด้วยนะคะ มีน้ำมะพร้าว มีเอ่อน้ำสตรอเบอรี่นะคะ ขายกันเป็น อันนี้เป็นร้านเดียวกันเลยใช่ไหมคะ ครบจบในร้านเดียวค่ะนะคะ
ไป
อยากทานอะไรก็เชิญมาเลือกซื้อกันได้เลยนะจ๊ะหมูอบโอ่งนะคะหมูอบโอ่งน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ
มาถ่ายเอง ไปไม่เอาบัตรฟรีถ้าไปเข้าบัตรอื่น เพื่อเขาแจกบัตรฟรี
น่ากินมาก
บัตรหยัง
หอมไปจนถึงโคราชเลย
บัตรเข้างานฟรี
โอ๊ยบัตรละร้อย
ค่ะพี่จ๋า นะคะราคาเท่าไหร่บ้างคะหมูอบโอ่ง ยังไงเอ่ย
ตอนเนี้ยให้ไมค์มันไปให้ไมค์พ้นจากตรงนี้ก่อน
อ่ะสี่สิบเริ่มต้นสี่สิบบาทนะคะ หมูอบโอ่งไปไกลไม่ได้ ไปไกลไม่ได้เออนะคะ แล้วก็จะมีผู้หญิงขายน้ำนะคะ ร้านน้ำนะเป็นน้ำลำไยลำไยสดเนื้อเน้นๆนะคะ ราคา ไม่แพง ราคาเท่าไหร่ <laughs> นะคะ ไปซื้อกันได้ แล้วก็จะมีอะไรอีกนะ มองไม่เห็นแล้ว ลูกชิ้นปิ้ง มีลูกชิ้นปิ้งนะคะ ผลไม้สดแช่เย็น เยอะแยะเลย ต้องไล่ อ่า ทดสอบ
ซูมเอาอิหยัง ภาพมันแตกอะ อืม เราต้องซูมเนาะ ให้มันได้เบิดซุอัน
ได้จักได้สองแล้วแม่นบ่ได้สองแล้วแม่นบ่
มันก็เซาตั่ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า นะคะ โอเค โอ้ โอเค ชัดแล้วแสดงว่า